คือช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาแบบคุณภาพไม่ได้มีการเล่นมือถือจับมือถือ มาเช็คกันค่ะว่าเรามีภาษารักแบบไหน เพื่อนๆเคยได้ยิน Five Love Language ไหมคะ หรือว่า ห้า ภาษารัก เขาเป็นการแบ่งกลุ่มของภาษารักออกเป็น ห้า ข้อด้วยกัน ซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวอังมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยคือคำพูดที่เติมเต็ม ไม่ว่าจะเป็นการบอกรัก การพูดให้กำลังใจ คำพูดขอบคุณ การพูดชื่นชม อันนี้จะอยู่ในข้อแรก ข้อที่สองคือการสัมผัสหรือว่า Physical Touch ค่ะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยจะชอบสกินชิพ การกอด การจับมือ การสัมผัส อันนี้ก็จะอยู่ในข้อสอง ข้อที่สาม Quality Time ค่ะ คือช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาแบบคุณภาพไม่ได้มีการเล่นมือถือ จับมือถือ เป็นช่วงเวลาที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบจริงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งพูดคุยกัน การนั่งดูทีวีด้วยกัน การทำอาหารด้วยกัน อันนี้ก็อยู่ในข้อสามค่ะ ข้อที่สี่คือการบริการ อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะ อ้างว่าหลายๆบ้านเป็น อย่างเช่นคุณแม่ชอบทำอาหารให้ คอยบริการ นู่นนั่นนี่ อันนี้ก็เป็นภาษารักอีกรูปแบบหนึ่งค่ะข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายก็คือการให้ของขวัญ สังเกตดูนะจะมีเพื่อนๆเราบางคนเนี่ยจะชอบการให้ของขวัญในหลายๆเทศกาล บางคนก็แบบให้ทุกปีให้ทุกเทศกาล ในขณะที่บางคนเนี่ยไม่ได้อินกับการให้ของขวัญ เป็นเพราะว่าภาษารักเราไม่เหมือนกันค่ะ เรารู้ห้าภาษารักไปเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าตัวเราเองมีภาษารักแบบไหน การที่เรามีภาษารักแบบไหนเนี่ยเราก็มักจะต้องการได้รับสิ่งนั้นตอบแทนมาเหมือนกัน แต่เราก็บังคับคนอื่นไม่ได้เนาะว่าเธอต้องทำแบบนั้นให้ฉันสิ อันเนี้ยเราบังคับไม่ได้ ดังนั้นการรู้ห้าข้อเนี้ยก็จะทำให้เรามองเห็นความรักจากคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก ครอบครัว พ่อแม่ลูก อะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้หมดเลย เราก็จะมองเห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาทำให้เราแบบเนี้ย การที่เขาให้ของขวัญเราแบบเนี้ย แสดงว่าเขากำลังบอกรักเราอยู่นะอ่าเพื่อนๆลองเช็คกันดูนะว่าเราเนี่ยมีภาษารักแบบไหน ถ้าเกิดว่าอยากเช็คละเอียดสามารถ search ว่า five love language ได้เลย เขาจะมีเป็นแบบสอบถามให้ทำ แล้วก็จะออกมาเลยนะว่าเราเนี่ยมีภาษารักแบบไหน อยากให้เพื่อนๆลองทายดูอะว่าคิดว่าอังมีภาษารักแบบไหน ใบ้ให้ว่ามีสองข้อได้คะแนนเท่ากัน สองในห้า ลองทายกันดูนะคะ